ราคาทองคำในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้มีการเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่ต้นปีจนถึงปัจจุบันเกิดการเพิ่มราคาที่น่าตื่นตาตื่นใจทำให้เราไม่สามารถลืมได้ง่ายๆ ราคาทองคำล่าสุดได้พุ่งเกือบถึง สองหมื่น บาท ซึ่งเป็นการเพิ่มราคามากกว่าที่เคยเกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาทำให้เราได้เห็นความเปลี่ยนแปลงที่มากมาย ในตลาดทองคำในปีนี้ แต่เมื่อพูดถึงการเพิ่มราคาทองคำมีปัญหาที่ไม่ควรพลาดเลยคือการปรับราคาขึ้น ลงในแต่ละวันการติดตามราคาทองคำที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลาเป็นสิ่งสำคัญสำหรับผู้ที่สนใจตลาดทองคำและมีความสำคัญต่อการตัดสินใจในการลงทุน จึงเป็นเหตุผลที่เราไม่ควรพลาดการติดตามรายละเอียดของการเปลี่ยนแปลงราคาทองคำ เมื่อเราเช็คราคาทองคำล่าสุดในเว็บไซต์ทองคำราคาคอมจะพบว่าตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จนถึงวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีการเพิ่มราคาทองคำถึง หนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย บาท และล่าสุดราคาทองคำประกอบด้วย ทองคำแท่ง รับซื้อ หกหมื่นสองพัน บาท ขายออก หกหมื่นสองพันหนึ่งร้อย บาท ทองรูปพรรณ รับซื้อ หกหมื่นเจ็ดร้อยหกสิบเอ็ดจุดสองแปด บาท ขายออก หกหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท และสำหรับการปรับราคาทองคำในแต่ละเดือน ก็ได้มีการเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องดังนี้ เดือนมกราคม เพิ่มขึ้น สองพันห้าสิบ บาท เดือนกุมภาพันธ์ เพิ่มขึ้น หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บาท เดือนมีนาคม เพิ่มขึ้น สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท เดือนเมษายน เพิ่มขึ้น หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท เดือนพฤษภาคม ลดลง เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท แต่นี่เป็นการเพิ่มราคาที่เราได้เห็นในปีนี้แต่ถ้าพูดถึงการเพิ่มราคาทองคำในปีที่ผ่านมา ก็ได้มีการเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องด้วยนะทำให้เราได้เห็นว่าการเพิ่มราคาทองคำเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง และมีการเพิ่มราคาทีละเดือนอย่างต่อเนื่องด้วย แต่นี่เป็นปัญหาที่มีความเปลี่ยนแปลง และไม่สามารถคาดการณ์ได้เสมอการเพิ่มราคาทองคำอาจจะเกิดจากตลาดที่มีการเปลี่ยนแปลงต่อเนื่อง หรืออาจจะมีการเพิ่มราคาจากการขายทองคำที่มีคุณภาพดี ซึ่งทำให้มีความต้องการซื้อทองคำมากขึ้น แต่ก็อาจจะมีการเพิ่มราคาจากการขายทองคำที่มีคุณภาพต่ำ ซึ่งทำให้มีความต้องการซื้อทองคำลดลง เมื่อพูดถึงการเพิ่มราคาทองคำมีความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง และมีความสำคัญต่อการลงทุนในตลาดทองคำจึงเป็นสิ่งที่สำคัญที่เราไม่ควรพลาดการติดตาม และตรวจสอบราคาทองคำในแต่ละวัน ซึ่งจะช่วยให้เราได้รับข้อมูลที่เป็นประโยชน์สำหรับการตัดสินใจในการลงทุน และนี่เป็นสิ่งที่เราไม่ควรพลาดเลยนะครับ การติดตามราคาทองคำในแต่ละวันทำให้เราได้รับข้อมูลที่เป็นประโยชน์ และช่วยให้เราได้เห็นความเปลี่ยนแปลงในตลาดทองคำอย่างชัดเจน จึงเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับการลงทุนในตลาดทองคำ และนี่เป็นสิ่งที่เราไม่ควรพลาดเลยนะครับ การติดตามราคาทองคำในแต่ละวันทำให้เราได้รับข้อมูลที่เป็นประโยชน์ และช่วยให้เราได้เห็นความเปลี่ยนแปลงในตลาดทองคำอย่างชัดเจน จึงเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับการลงทุนในตลาดทองคำและเราไม่ควรพลาดการติดตามและตรวจสอบราคาทองคำในแต่ละวันเพื่อให้ได้รับข้อมูลที่เป็นประโยชน์สำหรับการตัดสินใจในการลงทุนในตลาดทองคำ เพื่อนๆคิดว่าการเพิ่มราคาทองคำในปีนี้เป็นเรื่องที่ดีหรือไม่ดี มีความคิดเห็นอย่างไรต่อการเพิ่มราคาทองคำในปีนี้ มีความคิดเห็นอย่างไรต่อการเปลี่ยนแปลงราคาทองคำในแต่ละเดือน มีความคิดเห็นอย่างไรต่อการเปลี่ยนแปลงราคาทองคำในแต่ละวัน มีความคิดเห็นอย่างไรต่อการเปลี่ยนแปลงราคาทองคำในปีที่ผ่านมา มีความคิดเห็นอย่างไรต่อการเปลี่ยนแปลงราคาทองคำในปีนี้ มีความคิดเห็นอย่างไรต่อการเปลี่ยนแปลงราคาทองคำในแต่ละเดือน มีความคิดเห็นอย่างไรต่อการเปลี่ยนแปลงราคาทองคำในแต่ละวัน มีความคิดเห็นอย่างไรต่อการเปลี่ยนแปลงราคาทองคำในปีที่ผ่านมา มีความคิดเห็นอย่างไรต่อการเปลี่ยนแปลงราคาทองคำในปีนี้ มีความคิดเห็นอย่างไรต่อการเปลี่ยนแปลงราคาทองคำในแต่ละเดือน มีความคิดเห็นอย่างไรต่อการเปลี่ยนแปลงราคาทองคำในแต่ละวัน มีความคิดเห็นอย่างไรต่อการเปลี่ยนแปลงราคาทองคำในปีที่ผ่านมา มีความคิดเห็นอย่างไรต่อการเปลี่ยนแปลงราคาทองคำในปีนี้ มีความคิดเห็นอย่างไรต่อการเปลี่ยนแปลงราคาทองคำในแต่ละเดือน มีความคิดเห็นอย่างไรต่อการเปลี่ยนแปลงราคาทองคำในแต่ละวัน มีความคิดเห็นอย่างไรต่อการเปลี่ยนแปลงราคาทองคำในปีที่ผ่านมา มีความคอ ดิดเห็นอย่างไรต่อการเปลี่ยนแปลงราคาทองคำในปีนี้ มีความคิดเห็นอย่างไรต่อการเปลี่ยนแปลงราคาทองคำในแต่ละเดือน มีความคิดเห็นอย่างไรต่อการเปลี่ยนแปลงราคาทองคำในแต่ละวัน มีความคิดเห็นอย่างไรต่อการเปลี่ยนแปลงราคาทองคำในปีที่ผ่านมา มีความคิดเห็นอย่างไรต่อการเปลี่ยนแปลงราคาทองคำในปีนี้ มีความคิดเห็นอย่างไรต่อการเปลี่ยนแปลงราคาทองคำในแต่ละเดือน มีความคิดเห็นอย่างไรต่อการเปลี่ยนแปลงราคาทองคำในแต่ละวัน มีความคิดเห็นอย่างไรต่อการเปลี่ยนแปลงราคาทองคำในปีที่ผ่านมา มีความคิดเห็นอย่างไรต่อการเปลี่ยนแปลงราคาทองคำในปีนี้ มีความคิดเห็นอย่างไรต่อการเปลี่ยนแปลงราคาทองคำในแต่ละเดือน มีความคิดเห็นอย่างไรต่อการเปลี่ยนแปลงราคาทองคำในแต่ละวัน มีความคิดเหนือ